กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามีเรื่องราวที่อยากจะเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆท่านที่ใช้บัตร ATM นะคะเพราะว่ามิจฉาชีพสามารถนำบัตร ATM ของท่านนะคะมาใช้วิธีที่เรียกบอกว่าโอ้โหซับซ้อนเหลือเกินนะคะเอาเงินออกมาจาก ATM ของท่านได้ค่ะผู้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะพันตำรวจโทสำราญกลั่นมารองผู้กำกับสืบสวน1กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้กำกับคะสวัสดีค่ะค่ะเรียนถามท่านรองสำราญเนี่ยนะคะว่ากรณีนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เขามีพฤติกรรมยังไงคะคนร้าย
ครับก็พฤติกรรมนี้เป็นอาชญากรรมแนวใหม่
ค่ะ
ก็เราก็เพิ่งจะพบเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็คือคนร้ายเนี่ยเขาจะมีความรู้เก่งในเรื่องทางใช้อินเทอร์เน็ตในการโอนเงินและ e-banking นะ
ค่ะ
ครับก็ เพื่อจากก็คือ คนร้ายนี่สามารถ ทำได้โดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวสามารถเอาเงินออกจากบัญชีธนาคารของผู้เสียหายโดยผู้เสียหายไม่รู้ไม่เห็นด้วย
ค่ะคนร้ายมีกี่คนคะท่านคะ
กลุ่มนี้ก็มีอยู่ 5-6 คนได้
5-6 คน
ครับแต่ที่จับไปแล้วคือ2 คนครับ
แสดงว่ายังเหลือลอยนวลอีกประมาณ3คนร่วมแก๊งเขา
ได้ครับประมาณนี้ครับ
คนที่ร่วมแก๊งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังใช้วิธีอย่างนี้
ครับผม
ในการที่จะเอาเงินของพี่น้องประชาชนต่อหรือเปล่านะคะแต่โดยพฤติกรรมเนี่ยเขาทำยังไงคะขั้นตอนของเขา
ครับขั้นตอนแรกก็คัดเลือกบัญชีธนาคารนะ ซึ่งในครั้งแรกๆที่สอบถามกับของกลุ่มผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาคัดเลือกจาก
ค่ะ
บัญชีที่ได้มาจากการทำธุรกรรมทางธุรกิจเขาอยู่อย่างการซื้อรถโอนขายรถอะไรเงี้ยเขาก็มีบัญชีของเหยื่อเขาอยู่
อ๋อแสดงว่าแก๊งนี้เขาทำอาชีพซื้อขายรถโดยปกติ
ครับ ก็เขาเอาบัญชีมาจากตรงนั้นนะฮะ
เอาบัญชีมาจากตรงนั้นแต่ไม่ได้ทำอาชีพซื้อขายรถ
ใช่ครับ
แล้วเขาไปเอาบัญชีมาได้ยังไงเขาเล่าบอกบ้างไหมคะท่าน
ก็เขาก็บอกเป็นแนวๆแล้วก็เอามาจากญาติตัวเองบ้างฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
พอเขาได้บัญชีมาแล้วทำยังไงคะ
คือตอนแรกนี้ก็เอาบัญชีนี้ก็ยังไม่ซับซ้อนนะยังชี้ตรงๆแต่ตอนหลังนี้เขาสามารถเอาบัญชีจากสลิปที่เรากดตังค์แล้วทิ้งตามตู้ ATM เนี่ย
หมายถึงว่าสมมติดิฉันไปกดตู้ ATM ปุ๊บกดเงินออกมาปุ๊บอ้าวได้สลิปมาดูตัวเลขอ๋อเงินเหลือแค่นี้บางทีเราก็ไม่ได้ฉีกไม่ได้เก็บนะเราก็ขยำปุ๊บนึงแล้วก็หย่อนลงไปในขยะใกล้ๆ
ครับผม ครับผม ครับผม
เราเดินออกมาปุ๊บคนพวกนี้จะทำยังไงคะท่านรองผู้กำกับคะ
ก็ที่ซักถามเขาว่าเขาเลือกจากบัญชีที่เขาคัดดูแล้ว มียอดบัญชีที่เหลือเยอะ
โอ้ก็เก็บมาดูเลยสลิป
ครับเหลือเยอะครับผม
นี่เหลืออยู่ 300,000 คนนี้เหลืออยู่ 500,000 อย่างนี้เป็นต้นแล้วเขาก็จะใช้วิธี
ครับผมครับ ก็เขาใช้วิธีคือการคัดหาอีก3ตัวหน้า เพราะในบัญชีในสลิปเขาจะมีบังธนาคารเขาจะบังไว้อยู่แล้วอะ
อ๋อ
บังไม่ครบอย่างบางแบงค์ในบังไว้4หลัก
ค่ะ ค่ะ
บางแบงค์บังไว้3หลักอย่างเงี้ยบางหน้า
โอ้เขาสุ่มหาจนเจอได้เหรอคะ
เขาก็รันหาจากรู้ว่าบังไว้3หลักเขาก็สุ่มตั้งแต่001จนถึง999
อ๋อ
ก็เจอจนได้
โอ้โหความพยายามนะฮะแล้วพอเขาเจอเลขครบนะเลขบัญชีครบแล้วก็ทำยังไงคะท่านคะ
ครับผม เขาก็หาชื่อเจ้าของบัญชีที่ครบถ้วนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ใช้ ATM ของเขาเนี่ยไปโอนเงินให้บัญชีที่คนพบเนี่ย ไปโอนเงินให้แต่พอถึงจังหวะสุดท้ายที่ว่าจะตกลงโอนเนี่ย เขาจะถามชื่อใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตรงนั้นก็ไม่โอนอ่ะพอทราบชื่อก็ยกเลิก
อ๋อไม่มีการโอนจริง
ครับผมแต่ก็ทราบชื่อแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะเมื่อทราบชื่อแล้วจากนั้น
ครับผม ก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเจ้าของบัญชีอะ
หาได้ยังไงคะท่านรองคะ
ที่สอบถามเขาว่าเขาก็ปลอมบัตรเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วปลอมบัตรแล้วก็ไปขอคัดสำเนาทะเบียนจากอำเภอจาก
โดย
ทางอำเภอ
หมายถึงว่ามีบัตรข้าราชการปลอมนะคะว่าเป็นตำรวจ
ครับก็ใช่ครับปลอมเป็นตำรวจ
แล้วเขาก็ไปที่สำนักงานเขตหรือไปที่อำเภอบอกเนี่ยผมเป็นตำรวจ
ประมาณนั้นครับ
แล้วทำไมเขาถึงได้สำเนาบัตรหรือว่าคัดทะเบียนราษฎร์มาได้คะ
ที่เขาเล่าฟังว่าเขาเขียนคำร้องขอคัดว่าแนวทางการสืบสวน
อ๋อนี่แสดงว่าปลอมเอกสารราชการด้วยเลยเหรอคะ
ครับผมครับ
นอกจากปลอมบัตรข้าราชการแล้วปลอมเอกสารราชการด้วยแล้วเจ้าหน้าที่ทางเขตหรือเจ้าหน้าที่ทางอำเภอเขาก็ให้เหรอคะ
ก็ที่สถานมาเขาว่าเขาได้มาเขาก็ได้มา
ซึ่งบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตรวจสอบย้อนไปดูว่าตัวจริงตัวปลอมอย่างนั้นเหรอคะ
ครับผมเพราะว่า บัตรข้าราชการบางทีมันก็ตรวจสอบยากอยู่แล้วบางทีอาจจะถ้ามีความรู้ก็ทราบแต่ไม่มีความรู้ก็ยังยากอยู่
ค่ะแล้วพอเขาได้คัดทะเบียนราษฎร์มาเรียบร้อยแล้วเขาดำเนินการยังไงคะ
ครับก็นำต่อไปเป็นขั้นตอนของการปลอมบัตร
ค่ะ
ปลอมบัตรของเหยื่อเจ้าของบัญชี ก็
ปลอมบัตรประชาชนเหรอคะท่าน
เขาจะใช้เป็นปลอมบัตรข้าราชการนะ
แสดงว่าเหยื่อที่เขาไป ได้หมายเลขมาได้ชื่อมามักจะเป็นข้าราชการอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ไม่ใช่อะชาวบ้านธรรมดาครับ
เป็นชาวบ้านธรรมดา
แต่เขาปลอมเป็นบัตรข้าราชการอย่างเช่นดูตัวอย่างเนี้ยครับอย่างเนี้ย
ดีค่ะ
นี่คือของคุณรังสรรค์จันทรังสี
ค่ะ
ก็ได้จากวิธีที่สุ่มเมื่อสักครู่นะฮะที่เล่าให้ฟังแล้วก็ใส่เป็นยศแล้วก็ปลอมหน้าเขาจะเป็นตำรวจ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับก็แต่ก็คือข้อมูลของรังสรรค์จันทรังสีซึ่งไม่ใช่ตำรวจฮะ
ค่ะค่ะ
นี่เอกสารแล้วเขาก็มีข้อมูลอยู่แล้วเนื่องจากที่ว่า ขอคัดบัตรเมื่อสักครู่เขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
เลข13หลักมีบ้านเลขที่มีวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือไปเปิดบัญชี
โดยที่การไปเปิดบัญชีตรงนี้ท่านผู้ชมที่เคารพหลายท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะ ปกติเรารู้ว่าไปเปิดบัญชีต้องเจ้าของบัตรไปเปิดนะเขาเปิดแทนกันไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าคนเหล่านี้สามารถเปิดบัญชีแทนกันได้เหรอคะ
ก็เขา
แทนคนอื่นได้เหรอ
ไม่ใช่คนอื่นเขาก็คือปลอมครับปลอมเป็นรังสรรค์เลยครับ
ก็ใส่รูปตัวเองแทน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่บัตรประชาชนใช้เป็นบัตรราชการแทน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะกระบวนการตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมคะพอเป็นในส่วนของเป็นบัตรราชการนี่ทางธนาคารเขาก็ยอมรับได้ใช่ไหมคะท่าน
เขาก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ เห็นเลข13หลักตรงวันเดือนปีเกิดตรง
ชื่อตรงแต่มันไม่มีหน้า
ขับชื่อตรงหน้าตรง หน้ากันตรงแล้วก็ใส่หน้าเขาไปแล้ว
เพราะหน้าตัวเองอ๋อแต่เขาไม่รู้ว่านี่คือบัตรปลอมมา
ครับผม ครับผมครับก็เขาก็ตรวจสอบได้ดีอยู่พักอยู่เบื้องต้นกันแล้วแล้วก็เขาเป็นข้าราชการกลุ่มผู้ต้องหาบอกเขาจะเกรงใจอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยจะได้เปิดบัญชีได้อย่างปกติเลย
ครับ ครับผม
นะคะอย่างที่ท่านรองผู้กำกับสำราญว่านะคะท่านผู้ชมคะเรามีสายของคุณชัยเดชสิริวัฒนกุลเป็นหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะคุณชัยเดชคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณชัยเดชนี่ปกติเวลาเราไปกด ATM เราเก็บสลิปกลับไหมคะหรือว่าเอาสลิปไว้ที่ไหนคะ
อ๋อในส่วนของทางผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องในส่วนของทางตัว ATM นะครับพี่
ค่ะเราใช้ผ่านทางไหนคะโดน
เป็น ทางของผมจะเป็นในส่วนของการฝากหน้าเคาน์เตอร์แต่ของผมนี่มีการปลอมแปลงเอกสารนะครับโดยใช้ชื่อเก่าอะครับผมไปเปิดบัญชี
อ๋อ
ครับ
ค่ะเอา
ใช้ชื่อเก่าไปเปิดบัญชีปลอมเป็นทางราชการกรมราชทัณฑ์นะครับชื่อชัยเดชสิริวัฒนกุลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขากระทุ่มแบนนะครับเปิดขึ้นมาอีกเล่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอทำตัว internet banking อะครับ
ค่ะ
พอขอทำ internet banking เสร็จเนี่ย เขาสามารถที่จะ ดูดในส่วนของข้อมูลจากเลข13หลักของผมอะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะดูดบัญชีของผมเข้าไป
อืม
นี่ทางพนักงานธนาคารบอกมานะครับผม
ค่ะแล้วสูญเงินไปเท่าไหร่คะขออนุญาตคุณชัยเดชคะ
ตอนนี้ผมสูญเสียเงินไปประมาณ500,000 กว่าบาทอะครับ
500,000 กว่าบาทนะคะ
เหตุเกิดตั้งแต่วันที่30เดือน4ผมมารู้ตอนวันที่16พฤษภาเดือน5ครับผม
โอ้โหก็เวลาผ่านไปพอสมควรเลย
ครับ
ครับผม
นะคะ
ใช่
ค่ะกรณีของคุณที่เกิดขึ้นกับคุณชัยเดชหรือว่ารายอื่นที่เป็นลักษณะ
ธนาคาร
ผ่านทาง ATM นะคะที่ท่านว่านี่ตำรวจเรามีวิธีการสืบจับยังไงคะแล้วก็ที่สำคัญนี่อีก3คนที่เราจับไม่ได้นี่จะทำยังไงคะท่านคะ
ครับผม ครับก็ที่เราสืบได้จากคดีนี้เนื่องจากว่า กลุ่มแก๊งกลุ่มนี้ก็จะก่อเหตุชักจะบ่อยครั้งนะ
ค่ะ
และแต่ละครั้งเขาจะทิ้งร่องรอยที่เราพอแกะได้ อย่างเช่นอย่างน้อยก็คือหน้าตาเขาทิ้งไว้แน่นอนนะเขามี
อืม เวลาที่
รูปหน้าตาขึ้นแล้ว แล้วก็บางครั้งเขาก็จะเปิดบัญชีปลายทาง
ค่ะ
เขาจะมีบัญชีรองรับการถ่ายโอนไว้ซึ่งเป็นบัญชีจริงแล้วบางครั้งจะจริง
ค่ะ
ก็เป็นข้อมูลแกะมาจากตรงนั้นแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ ยานพาหนะ ที่เอาไปใช้ก่อเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ที่ตำรวจจับได้ก็มี2คน
ครับผมครับ
นะคะคือนาย
ธนดลหรือตี
ธนดลหรือตีขจรศักดิ์ชัย
ครับผม
นะคะส่วนอีกคนก็คือนายณทีศิระวรวิทย์
ครับผม
นะคะตอนนี้2คนนี้ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีแล้วใช่ไหมคะท่านคะ
ครับผม
ค่ะแล้วอีก3คนนี้ตำรวจออกหมายจับยังไงคะ
ยังอยู่ขั้นตอนของการแจ้งความและการสอบสวนอยู่ครับ
หรือออกหมายเรียกก่อน ขั้นตอนของการแจ้งความและสอบสวนถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปไม่อยากตกเป็นเหยื่อนะของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะควรจะมีวิธีป้องกันตัวยังไงคะท่านรองผู้กำกับคะ
ก็ในเบื้องต้นจากการ สอบถามของผู้ต้องหาว่าเขาเก็บสลิปมาจากตู้
ค่ะ
ATM เราก็แก้ปัญหาง่ายๆก็คือเก็บสลิปกลับไปเลยเพราะถ้าใช้เงินถ้าเงินเหลือเยอะๆเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ก็ควรจะเก็บกลับไปทิ้งที่อื่นหรือไปทำลายที่อื่นซะ
ค่ะ
ครับหรือถ้าไม่จำเป็นก็ประหยัดก็ไม่ต้องรับฮะก็เลือกไม่รับสลิป
อืมค่ะโดยที่ตัวเลขเราไว้ว่ายอดเหลือประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับผมครับ
นะคะนี่คือวิธีป้องกันตัวง่ายๆ
ครับผม
ไม่ให้เขามีช่องทางที่จะไปสืบทราบถึงประวัติเราได้นะคะ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าไม่ได้ใช้ ATM เป็นถึงขั้นปลอมแปลงเอกสารอย่างที่ว่านี่โอ้โห ยากไหมคะที่เราจะป้องกันตัวค่ะท่าน
ก็ต้องฝากทางธนาคารนะครับ เพราะถ้าธนาคารเขามีระบบป้องกันดีอยู่แล้วอะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องฝากทางนี้ให้ตรวจสอบเข้มงวดก็น่าจะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่องทางของการหาบัญชีผู้ต้องหาก็เพียงแต่ว่าที่จะเปิดบัญชีใหม่
ค่ะ
เปิดบัญชีใหม่เพื่อที่จะเชื่อมบัญชีใหม่กับบัญชีเก่าเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเราตัดตอนตรงที่ว่าไม่สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ก็ผมว่าก็น่าจะ
ช่วยได้
ช่วยได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกเลยนะท่านผู้ชม คนที่คิดไม่ดีมันก็คิดได้เร็วๆนะ <laughs> บางครั้งนะฮะตำรวจเองก็เร่งที่จะติดตามจับตัวพวกเราเองประชาชนก็ต้องรับรู้ข้อมูลแล้วก็บอกต่อๆกันไปให้เยอะๆนะคะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไว้ด้วยโทษฐานที่เขา ดำเนินการอย่างนี้นี่ผิดข้อหาอะไรบ้างคะท่านคะโทษหนักไหมคะ
ก็ โทษที่แจ้งข้อหาก็คือปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
ค่ะ
นี่คือข้อหาที่เห็นอยู่ครับ
อืม ค่ะชัดเจน
ส่วนในการที่จะโอนเงินการยังอีกทีชั้นหนึ่ง
ยักยอกทรัพย์ใช้ถือเป็นการยักยอกไหมคะท่าน
ก็ ยังไม่ชัดเจนตรงนี้ครับผมก็มันอาจจะบางคนก็ตีเป็นลักทรัพย์ฉ้อโกงลักยอก
ก็คือต้องมาสอบปากคำดูในพฤติกรรมดูในเจตนาว่าประสงค์ยังไงนะคะแต่มีความผิดแน่นอนอีก3คนที่เหลือนะคะแหมถ้ามีหมายจับแล้วดิฉันจะให้ประกาศชื่อเลยนะฮะจะได้ช่วยกันติดตามข่าวเพราะเอิญยังไม่มีหมายจับไม่เป็นไรถ้าหมายจับออกแล้วก็บอกนะคะแต่ทั้งนี้ก็ให้ประชาชนได้รู้แล้วก็จะได้ระมัดระวังกันนะคะเราเป็นกำลังใจให้กับทางตำรวจนะคะในการดำเนินการตรงนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะเอาล่ะท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะคะทางคุณหญิงพรวดีลาธนาดีรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะ สวัสดีแขกผู้ร่วมรายการที่เวทีนู้นด้วยนะคะสำหรับสถานีมีดีมาบอกในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางไทย PBS จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน 24 ปี มูลนิธิสืบนาคเสถียรนะคะ ปีนี้เราจัดทำสารคดีพิเศษ 3 ตอนขึ้นมาเชิดชูเกียรติของคุณสืบในภารกิจในการอนุรักษ์ป่านะคะ รวมไปถึงเรื่องของการจัดแสดงดนตรีเพื่อที่จะระดมทุนให้กับมูลนิธิสืบนาคเสถียรด้วย สักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับทันข่าว 15 นาฬิกาพบกับผมธิเดชงามเลยนะครับศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนายซาอิดโมราดีผู้ต้องหาชาวอิหร่านซึ่งก่อเหตุวางระเบิดในซอยปรีดีพนมยงค์เมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุจำคุก 15 ปีครับ คดีนี้อัยการพิเศษฝ่ายอาญากรุงเทพใต้ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องจำเลย 2 คน